3คุณสมบัติของคนที่ทำออนไลน์แล้วสำเร็จไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามจะเป็นยุคที่ ad แพง ad ถูกจะเป็นยุคที่โดนปิดกั้นการมองเห็นหรือว่าโดนเปิดการมองเห็นหรือโดนช่องแฮกปิดบัญชีไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะสำหรับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์บางคนอาจจะเคยเจอหรือถ้าสมมติว่าใครทำธุรกิจอยู่แล้วจะลงมาทำออนไลน์เนี่ยรู้ไว้นะคะแล้วคุณจะสำเร็จได้เร็วขึ้นอย่างแรกเลยคืออะไรคือคุณต้องพัฒนาเรียนรู้ตลอดเวลานะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าออนไลน์เนี่ยจริงๆมันเปลี่ยนแปลงตลอดนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วด้วยสิ่งที่คุณเคยทำแล้ว work เมื่อ2ปีที่แล้วตอนนี้อาจจะไม่ work แล้วก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครมีสินค้านะแล้วเราแค่เอามาโพสต์ในออนไลน์อ่ะโพสต์แล้วขายแบบตรงๆเลยไม่จำเป็นต้องเขียนขายเป็นด้วยไม่จำเป็นต้องพูดเป็นไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องทำไลฟ์เป็นไม่จำเป็นต้องอะไรเป็นอะไรอย่างนี้เลยอ่ะคุณก็ทำไมคุณก็สามารถขายได้แต่ตอนนี้พอคนเห็นว่าเฮ้ยมันทำแบบนั้นมันทำได้เว้ยคนก็ทำไมก็แห่กันเข้ามาทำใช่ไหมพอยิ่งทำเยอะขึ้นคุณก็ทำไมคุณก็ถูกแย่งส่วนแบ่งในตลาดไปคนก็อาจจะไม่ซื้อของคุณแล้วแล้วเขาก็อาจจะซื้อเลือกกันที่แค่อะไรแค่ราคาเอาที่ราคามันถูกกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำไมคุณต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันมีวิธีไหนที่มัน work หรือว่าที่มันไม่ work นะคะสองคืออะไรคือคุณอย่าพึ่งโซเชียลมีเดียมากเกินไปแม้ว่าโอเคเราจะเข้ามาขายในออนไลน์เราจะต้องพึ่ง Facebook พึ่ง TikTok หรือว่าพึ่ง IG หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เรื่องของเรื่องคือถ้าสมมติว่าคุณพึ่งแค่ช่องทางไหนช่องทางเดียวอะแล้ววันหนึ่งเนี่ยไอสิ่งนั้นน่ะมันถูกตัดไปเลยหรือมันหายไปเลยหรืออะไรเงี้ยคุณจะเป็นคนที่ทำไมซวยได้อย่างตีน่าเนี่ยตีน่ามีช่อง YouTube นะคะตอนนี้มีคนติดตามอยู่ประมาณ 500,000 กว่าคนมั้งแล้วโดนแฮ็กช่องแล้วช่องหายไปเลยรายได้ก็หายหวบไปเลยเหมือนกันเพราะว่าตีน่าพึ่งแต่ YouTube อย่างเดียวนะคะแต่ว่าจากวันนั้นเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนให้ตีน่าทำไมให้ตีน่าทำช่องทางอื่นด้วยนะคะทำให้ตีน่าก็ทำ Facebook ด้วย IG ด้วย TikTok ด้วยแล้วก็ YouTube ก็ยังทำอยู่แม้ว่าจะจางงอนๆ <laughs> แถมงอนๆแต่ว่าก็ยังทำอยู่นะคะเพราะนั้นทุกช่องทางรวมกันเนี่ยก็มีเกือบ2ล้านคนนะคะที่ติดตามตีน่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าช่องทางช่องหนึ่งมันหายไปเนี่ยตีน่าก็ยังทำไมก็ยังมีตัวสำรองอยู่เรื่อยๆนะคะ3คืออะไรคือเรื่องของการยิง ad นะการยิง ad ก็คือการลงโฆษณาใช่ไหมใน Facebook ใน YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณอย่าเอาแต่พึ่งการยิง ad โอเคป่ะเพราะถ้าสมมติว่าคุณเอาแต่พึ่งการยิง ad เนี่ยทุนคุณเนี่ยมันสามารถที่จะจมไปกับการยิง ad ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะทำให้คุณขายได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องยิง ad เนี่ยคืออะไรคือคุณต้องมีทักษะการตลาดหรือว่าทักษะการขายที่เก่งและเหนือชั้นกว่าใครแปลว่าอะไรแปลว่าคุณทำการตลาดเก่งคุณสามารถรู้วิธีทำคอนเทนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะดึงคนเข้ามาหาคุณได้2คือคุณสามารถพูดแล้วพอคุณสามารถที่จะดึงคนเข้ามาหาคุณได้เนี่ยคุณสามารถปิดการขายได้หรือเปล่าคุณขายได้หรือเปล่าถ้าคุณทำ2อย่างนี้ได้ดีนะแล้วคุณเพิ่มการยิง ad ไปอ่ะโอ้โหมันจะยิ่งแบบตูมเข้าไปใหญ่เลยแต่ถ้าสมมุติว่าการตลาดคุณก็ไม่ดีการขายคุณก็ไม่เก่งแล้วคุณเอาแต่ดันยิง ad ยิง ad ยิง ad ไปเนี่ยสักวันหนึ่งอ่ะมันจะมีคนที่ทำไมมันจะมีคนที่การตลาดก็เก่งการขายก็เก่งแล้วเขาก็ยิง ad ได้อีกต่างหากถ้าเขาทำ3อย่างนี้หมดเลยอ่ะคุณจะทำไมคุณจะจมคุณจะค่อยๆหายไปช้าๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณอยากที่จะเพิ่มทักษะในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์เนาะแล้วก็ถ้าคุณมีกิจการคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยตอนนี้นะคะตีน่าก็ทำเป็นไฟล์ให้เนาะเป็นสรุป 10 ไอเดียในการทำคอนเทนต์ในออนไลน์ เพื่อดึงให้คนเนี่ยเข้ามาเจอสินค้าคุณเข้ามาเจอเพจคุณ เข้ามาหาคุณได้เพิ่มเยอะมากยิ่งขึ้นนะแล้วรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าคุณอยากได้ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะ @tinavocab โอเคไหม @tinavocab พิมพ์ตัวแอดด้วยนะคะ @tinavocab สำหรับวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ